ญี่ปุ่นรุมสาปไล่ตะเพิดแก๊งเขมรกลับบ้านแกไปซะ หลังสร้างเรื่องค่ะเหวี่ยงแหกวาดปลาเกี้ยงไม่สนโลก โดนด่ายับทำตัวเป็นปลวก แทะกินยันสวนของชาวบ้าน เห็นข่าวนี้ไปถึงกับต้องกดไลค์ความสม่ำเสมอจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเทศข้างบ้านเราอย่างกัมพูชา ที่ดูเหมือนว่าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มักจะเป็นปัญหาของที่นั่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรา หรือว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลถึงญี่ปุ่น ก็ขยันค่ะสร้างคอนเทนต์ให้เจ้าถิ่นเขากุมขมับได้ตลอดเวลา ล่าสุดค่ะเกิดเรื่องงามหน้าอีกแล้วคุณผู้ชมเมื่อผู้ใช้ X หรือว่า Twitter ค่ะที่ชื่อว่าโรอาเนอาตันเขาได้ออกมาแฉพฤติกรรมของกลุ่มชาวต่างชาติ ซึ่งระบุชัดเลยค่ะว่าเป็นชาวกัมพูชากำลังโชว์ลีลาเหวี่ยงแหแบบมืออาชีพเลยคุณผู้ชม กลางแม่น้ำในญี่ปุ่นอย่างสนุกสนาน ราวกับว่าเป็นบ่อหลังบ้านตัวเอง ซึ่งในคลิปเนี่ยก็เห็นว่าพี่แกเนี่ยกวาดเรียบเลยค่ะเหวี่ยงแหตุ้มเดียวได้ปลาเพียบ แถมยังมีหน้ามาบอกอีกค่ะว่าช่วงนี้ของปีปลามันเยอะทำเอาคนญี่ปุ่นที่เห็นคลิปนี้ถึงกับของขึ้นเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าการที่ลงแคปชั่นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำผิดซ้ำผิดซากแบบด้านๆจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันผิดกฎหมายในการประมงญี่ปุ่นเต็มๆค่ะหลายๆคนก็ขู่ค่ะว่าเรื่องนี้มีโทษหนักถึงขั้นจำคุก3ปีหรือปรับจุกๆ30ล้านเยนก็เกือบ7ล้านบาทเลยค่ะ
អ1 2 3ទៅហើយអូយមើលជប៉ុនឈើមើលអូយឈើចូលយ៉ាងមកវីឡូទៅយ៉ាយណែមកស្លាញ់មកស្លាញ់មកមិនតិចទេមួយវីឡូទៅវីឡូទៅអូបានមកកណោនេះល្អល្អដល់ហើយ
អូមក
ចុះមក
ចុះមកចុះចាប់មិនបាច់ទេចង់ឬអត់រួចដល់ឡើយយកតែចូលជើងយងណាចូលជើងយងប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹង
អូចេញដល់
អូត្រីច្រើនណាមកស្នាញ់សង្ស័យថានេះអត់រួចទេមកទៅមកបងណាញ់ដូចក្តាត់គេបងណាញ់មកត្រីមកកណ្ដោឲ្យបងចាប់ហ្មងមកត្រីលខាប់ទឹកហ្មងមកមក
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้โกรธแค่เรื่องปลาเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเขาโกรธไปยันพฤติกรรมที่มันไม่พัฒนา คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นสาปส่งกันรัวๆเลยค่ะ อย่างคอมเมนต์นี้ค่ะที่เขาฟาดได้เจ็บแสบมากเขาบอกว่าพวกคนจากประเทศยากจนเนี่ยมันก็กวาดเรียบทุกอย่างจริงๆ ขนาดพืชผลการเกษตรที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ มันก็ยังขโมย ถ้าขืนไม่รีบจัดการนะ รับรองไม่ถึง10ปี ธรรมชาติบ้านเราพังพินาศหมดแน่ สัตว์ท้องถิ่นสูญพันธุ์เกลี้ยง เพราะงั้นเราไม่ควรเพิ่มคนจากประเทศในฐานะที่ต่างกับเรามากๆเข้ามา ไม่งั้นธรรมชาติญี่ปุ่นวายป่วงหมดแน่ และยังไม่จบเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์ต่อมาก็ยังได้มีการออกมาระบาย เขาบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องปลาหรอกนะ ฉันเนี่ยเคยเห็นมากับตาหลายรอบแล้ว คนพวกนี้แอบเข้ามาเด็ดส้มในสวนชาวบ้านกินหน้าตาเฉย ขณะที่บ้านฉันเองเนี่ยปลูกดอกไม้พันธุ์แพงๆเอาไว้ หน้าบ้านพวกมันยังกล้ามาตัดเอาไปดื้อๆเลย คิดดูเอาเถอะ และคอมเมนต์ส่งท้ายค่ะคุณผู้ชมเขาก็วิเคราะห์ได้น่ากลัวมากนะเขาบอกว่าถ้าเราคนญี่ปุ่นยอมหลับหูหลับตาให้เรื่องนี้ผ่านไป ต่อไปพวกนี้จะเลิกและไม่เดินซูเปอร์มาร์เก็ตแน่นอน แต่จะหันมาล่าของฟรีตามแม่น้ำตามภูเขากินกันอย่างสนุกสนาน เผลอๆมันอาจจะลามไปยึดบ้านร้าง หรือว่าโรงเรียนร้างเอาไว้นอนฟรีๆด้วยซ้ำเราต้องรีบหยุดซะตั้งแต่ตอนนี้ ไม่งั้นกู่ไม่กลับคุมไม่อยู่แน่นอนค่ะ หลายๆคอมเมนต์ค่ะจากที่อ่านมาเนี่ยก็คือก็เข้ามาวิจารณ์นั่นแหละ แล้วก็เรียกร้องให้ส่งคนเขมรกลับประเทศสถานเดียว ซึ่งบทเรียนเรื่องนี้ก็สอนให้รู้เลยนะคุณผู้ชมว่าเข้าเมืองตาหลิ่วมันก็ต้องหลิ่วตาตาม จะมาทำนิสัยเหมือนตอนอยู่บ้านตัวเอง หรือว่าทำกับไทยเนี่ยมันไม่ได้ กฎหมายญี่ปุ่นเขาแรงจริงค่ะ ใครไปญี่ปุ่นหรือว่าไปเที่ยวก็อย่าไปทำอะไรแผลงๆแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ขายขี้หน้าเขาแย่เลย ฟังดูแล้วเนี่ยก็น่าเห็นใจคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะคุณผู้ชม อยู่ดีๆก็มีปลวกเข้ามาแทะกินบ้านเมืองตัวเอง งานนี้บอกได้เลยค่ะว่าคนกัมพูชาสร้างเรื่องงามหน้ากระฉ่อนโลกอีกแล้ว ขนาดคนญี่ปุ่นที่เขาว่าสุภาพ เจอแบบนี้ยังไล่สาปส่งเลยค่ะ ขนาดไทยเราเองยังปวดหัวขนาดนี้ แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะเหลืออะไรล่ะคะ